สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง Titiworada Sombat เลขที่ หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายแบบจำลองเซลล์สัตว์ค่ะ เซลล์คือหน่วยย่อยพื้นฐานที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตสำหรับในเซลล์สัตว์มีส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ เซลล์สัตว์เป็นส่วนที่เล็กที่สุดของสัตว์ ซึ่งภายในเซลล์ประกอบด้วยออร์แกเนลล์ต่างๆ หนึ่ง เยื่อหุ้มเซลล์ สอง นิวเคลียส สาม นิวคลีโอลัส สี่ ไซโทพลาซึม ห้า ไรโบโซม หก ไลโซโซม เจ็ด แวคิวโอล แปด ร่างแหเอนโดพลาซึม เก้า ไมโทคอนเดรีย สิบ กอลจิบอดี้ ขอบคุณค่ะ